วัสดีครับนี่ร้านมีดคม ต้องการมีดอะไรมีทุกอย่างครับ มีทุกชนิด อยากได้มีดขัดก็มีมีดโต้ฟันฟืนก็มี อืมและมีดทำครัว มีดเลด มีดเล็กนงเล็กแหนบ มีทุกอย่าง อืม คมดีไม่ต้องกลัว
วันนี้มาเสนอขายสินค้าอะไรคะ
นะ นั่นคุยด้วยไปเดี๋ยวกูจะนั่งเลย
ค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะอ่ามา นำเสนอสินค้านะคะ ตัวนี้เป็นเป็นมีดนะคะ ซึ่ง ทำจากอะไรคะอ่าเดี๋ยวให้ช่างใหญ่เป็นคนชี้แจงค่ะ
นี่มีดนี้ไอ้ มีดขัดครับงาม ไม่ต้องนี้ เขามีลายด้วยอะไรด้วยทับสักลายมีร่องทำงามดู นี่ครับดู แล้วไม้ด้ามพยุง แต่พยุงไอ้ทำฟักมันไม่มีเลยเอาไม้สักมาทำพยักทำฟักฟักมีดไม้สัก ด้ามไม้พยุง ครับ เศษ
ทำจากเหล็กอะไรคะ
เหล็กแหนบของแท้ฟันฟืนได้เลยไม่ต้องกลัว อย่าไปฟันหัวเมียฟันฟืนได้ <laughs> ฟันหัวผัวก็ไม่ได้หมดเงินเจ้าของ อืม แทงได้ฟันได้เลยนี่ครับ มันเหล็กแหนบของของ เหล็กทั่วทุกอย่างก็มีเหล็กแหนบเนี่ยแข็งกว่าเขาครับมันคม นี่ยัง
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาหนึ่งพันสามร้อยครับ เอากันไรสองร้อยค่าคนส่งให้ครับเอาแค่นั้นแหละให้ก็ ครับ งามไม่ต้องติดอกเงิน เงินพันสามอยู่ในกระเป๋าพอสิบวันเอาหมดอันนี้อยู่ไปเถอะ ยี่สิบสามสิบปีก็ยังอยู่อย่างนี้แหละมีดนี่ครับมันกินไม่ได้มันไม่ใช่เนื้อหมู
อันนี้เป็นแบบว่าเล่มใหญ่นะคะ
อืม
ความยาวนะคะ
เล่มใหญ่
สิบสอง นิ้วนะคะสำหรับใบมีดนะคะเป็นด้าม
ครับ
อ่าจาก
ไม้
พยุงนะคะไม้พยุงนะคะ
พยุง
ส่วนฝักนะคะอ่าขอดูฝักนิดนึงค่ะ
ฝัก
ฝักนะคะ
ไม้
อ่า
ไม้สัก
ตาหนวดบอกว่าทำจากไม้สักนะคะ เป็นงานประณีตนะคะของชาวบ้านนะคะ
ทำวันหนึ่งได้เล่มเดียวท่านแหละทำคนเดียวนะ
ค่ะ สนใจนะคะสั่งซื้อได้นะคะตามเพจของทางร้านนะคะ ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้นะคะ แล้วก็หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ หรือโทรมาได้ที่นะคะตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างที่ให้ไว้นะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีทั้งหมดกี่เล่มคะวันนี้ค่ะที่เป็นไม้สักค่ะ
สี่เล่ม
สี่เล่มนะคะ ค่ะอ่าให้ตาหนวดอ่าฝากอะไรถึงลูกค้าอ่าหน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้พูดไทยแล้วครับเดี๋ยวจะพูดเขมรสักที
ค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทางตาหนวดพูดเขมรนะคะ
ครับคุ้มไป
สำหรับวันนี้คลิปไทยก็สวัสดีค่ะ
อ่า